จะกิน
จะกินขาหมูแต่ยังรอข้าวสวยอยู่
หนูจะกินบะหมี่
อันนี้คือ
เดี๋ยวกัจจังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รอข้าว
ขาหมู ยูนาน
ว้า
ว้าน่ากินไหมครับพี่เมิร์ด
น่ากินมากเลย
แมสออกสิจะกินยังไง
อันนี้คือ
ยังไม่มีข้าวสวยเลย
อันนี้คือ
ก๋วยเตี๋ยว
ยูน
นา
ยูนานอยากกินไหมคะ
าน
อยากกิน
จ่ายตังก่อน
นั่นน่ะ
อืมป้าก็ใจ
นั่นน่ะเจอม้าแล้ว
อุ๊ยตะตะ
สิ
ป้าซุมม้าดิซุมม้า
อืม
แม่
ซุมม้า
ครับ
วันนี้เรามาไหนกันนะลูก
โอ้ยเมิร์ดอย่าโยกครับ
แม่ นี่ไงน่ะไหน
อืม
มาซูมม้าซูมม้า
หมูอ่ะ
นี่ไงหมูนี่ไงแบบนี้
เราไม่เห็นอันนี้คนจีนก็มากินได้ด้วยเนี่ยมันเป็นอาหารจีน
นี่
แล้วก็หนึ่งอ่ะ ดู
ซูมม้าบ้างตรงนั้น
เขาจะมีบอก
อืม
มันจะมี โน่นโน่นนี่
มีม้าด้วย
นี่
มาอยู่ไกล
เขาจะมีการบอก
ใช่ม้าอยู่ไกลต้องซูมอีก
นี่เขาจะมีการบอกสตังค์ด้วยนี่สี่สิบ
ม้าอยู่ไกลด้วย
ราคาบอกราคา
บอกราคานี้สี่สิบอันนี้ลูก
อ่านด้วยดิให้ให้ลูกค้าดูว่ามีอะไรบ้างจะขายอะไร
ไม่ใช่หนูไม่ใช่ไหมคะ
นี่ไงม้าอยู่นู่น
ไม่กล้าเอาของ
อันนี้เรียกว่า
ไม่
อันนี้เรียกว่า
หมั่นโถ
ซาลาเปา
หมั่นโถ
เขาเรียกหมั่นโถ
มัน
หมั่นโถอย่างหนึ่งอันนี้
มีทอดกับนึ่ง
อืม
ใช่มีทอดกับน้อง
อันนี้ของกาอันนี้ของพี่
อืม
ไม่
ไม่ได้
ไม่
กินด้วยจ้ะ
กินต่อไม่รอนะ
โอ้ย